สวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้เราไปที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราไปตลาดเก่าหัวตะเข้กันค่ะ
ขอมาอีกรอบ
ล้างได้มา5 ปีค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลร้างนะคะ ก็คือร้างสร้างมาทั้งหมด13 ปีนะคะแต่ว่าล้างได้ไม่นานล้างเมื่อวานค่ะ ก็มันเป็นความสะอาดค่ะก็แบบอันนี้ก็ยังแบบโล่งอยู่เพราะว่าเขายังทำความสะอาดไม่เสร็จ
เรายังล้างไม่เสร็จ พูดหน่อยครับว่าในที่นี่มีอะไรน่าทำบ้างครับ คุณถึงเสนอมา
มีของเก่าของ DIY วาดรูประบายสีขี่เรือกับแมว นี่ มีของเน่าๆด้วย เดี๋ยวพาไปดู
โปรโมทนะ
มุกมุกมุกของสวยสะอาด มั้ง
สะอาดเขาเก็บขยะกันตลอด
ใช่ พวกกูเนี่ยเก็บ พวกกูเสียตังค์ไปนั่งเรือกับแมวเก็บ
ใช่
ฮะหมายความว่าไง
เขามีให้นั่งเรือเล่นกับแมว และเก็บขยะ
ใช่ แมวก็น่ารักอ่ะ
มันเลยสะอาดตลอดเวลา เรือกำเก่า เดินเป็นห้องสอนวิชาดนตรีใช่ปะกูเสียงดังเขาให้กูถูทั้งห้องอ่ะชั้นบนชั้นล่าง
อืม
มปลาย
ชั่วแต่เด็กเลยนะครับ
กว้างมาก มันไม่มีผีหรอกกูอยู่มา6 ปีไม่เคยเจอผีเลย แต่โรงเรียนเนี่ยคือห้องที่คนที่สร้างโรงเรียนตาย คนแบบคนก่อตั้งเลยอะหลวงพ่อท่านเลี่ยมอะแกตายในบ้านเนี่ยเป็นบ้านแก เป็นหลังแรกที่เขาสอนนักเรียนอะตึก ทำไมลิ้นกูสั้นเนี่ย ไปดิปีนเข้าไปดิ แต่เขาจับนะ แต่ก่อนไม่จับหรอกเดี๋ยวนี้จับแล้ว เอาตำรวจลงเลย
ไม่ตอนนี้บรรยากาศโคตรพอดหนังผีอ่ะ คือยิงกับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ ล่า ท้า
นี่นะครับเพื่อนตัวเมื่อกี้
นี่ สวัสดีครับ อะไรน้องน้องไม่มีสคริปต์ให้พี่ด้วยซ้ำ
ถึงยังครับ
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ตลาดหัวตะเข้นะครับ
ร้านอะไรอะถือว่าเรากันไม่ได้ร้านใหม่นะ
ระหว่างชม insert เรามาคุยกันเรื่องที่มาของชื่อ หัวตะเข้กันดีกว่าครับ หัวตะเข้ชื่อนี้มาจากลักษณะทางภูมิประเทศที่มีลำคลอง การโค้งเว้ามาจากการกัดเซาะทำให้มีรูปร่างคล้ายกับหัวของจระเข้ ชาวบ้านจึงเรียกขานกันอย่างคุ้นเคย ซึ่งจากการที่ผมลองหมุนดูแล้ว มุมที่ใช่ก็อาจจะมุมนี้ไหม ซึ่งสันติก็มาหักล้างข้อมูลนี้ด้วยการบอกว่า
ที่อาจารย์กูเล่ามาอีกแบบคือ เขาขุดคลองและเจอหัวจระเข้ก็เลยตั้งตาม
เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ โอเค พักเรื่องประวัติโดยสังเขปไว้ก่อน ตอนนี้พวกเราพามากินก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงครับ ซึ่งเป็นร้านเด็ดประจำตลาดเก่าหัวตะเข้เลยครับ ตามที่สันติเล่านะ
있잖아 내가 영 있 잖 아
เกลียดการร้องเพลง
너의 ขอแบบหันเผลอ เผลอ 3 2 1คุณครับ คุณครับ
ของเพื่อนครับ
มีขาวอะ
<laughs>
น่ากินอ่ะ แต่ว่า ไม่มีหรือเส้น
หายแมวหายแมวหายแมว
แอบจิ้นว่ะ ซิน ซินขายจิ้น ไหนครับพี่ทอมกินโชว์หน่อยครับ สันติกิน
ใส่น้ำปลาสักหน่อย
อย่าเขินอย่าเขิน นั่นมันจะแค้นมันจะแค้นมันจะแค้นแล้วมันจะ โอเคครับวันนี้เราจะมา รีวิวแผ่นเกี๊ยวนะครับ
อร่อยมากค่ะเป็นแบบใจกรอบกรุบๆเลย
อ่ะขบโชว์ขบโชว์
เราต้องจิ้มก่อนมันไม่จืด
ไปช่วงอ่ะ
อันนี้เสียงเกี๊ยวหรือเสียงฟัน
สงปอน
นี่ซ้ายซ้าย
อันนี้ แอ หน้าตบว่ะ พี่มีแสงในตัวเอง
เดี๋ยวนะเพื่อนเรามันมาตรงนี้ปะ
ใช่
ใช่ไหมของใครของ
เฟิร์นก็มา
เอ้าเหมือนกับมัน
มึงเป็นจระเข้สีชมพูไอ้ผม
สวัสดีครับน้องน้องสาว
สวัสดีค่ะ
น้องน้องมาคนเดียวไหมครับ
โสดค่ะแต่งเลย
จระเข้โดนยุงกัดเหรอทำไมคันยัง
รีบก่อนรีบ ช่วงนี้แฟนหายากค่ะ แต่งเลย
อะไรไอ้ข้างๆนั่นแหละ
มีสินสอด
แล้วข้างๆน้องใคร
ลูกติดค่ะ
เรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะครับ
ชื่อเขียวค่ะ
<laughs> สีชมพู
อ้าวถ่ายแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว
เมื่อมึงแก่ 50อ๋อไม่ใช่50
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวน้องปอแปะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคอนเทนต์แล้วนะครับ เมื่อได้ยินปะ อ่า
โคตรในกล้องโคตรโคตร
ไม่เอา ได้ยินปะ
ไปทุกคน
อ่ะ เอออันนี้ได้ยิน
แล้วแบบ
นี่โอ้โห นี่เปิดนั่งขำ เพลงโคตรโดนเส้นกว่า กับเรื่องของเราว่าเธอน่ะที่รักฉัน หมดห่วงแล้ว แกะไงอ่ะมึง
ตรงมุมอ่ะ
เฮ้ย หันมาแบบสวยๆตั้งใจตั้งใจเฮ้ยแบบเผลอๆ The Face The Face หน่อย เออนี่
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ iJoy Studio นะครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีชื่อเสียงของตลาดเก่าหัวตะเข้ และเป็นที่สุดท้ายที่เรามาเช็คอินกันในวันนี้ ที่นี่มีทั้งทำกำไลข้อมือ ข้อเท้า สร้อยคอ หรือจะเป็นงาน paint ต่างๆนะครับ เช่น paint บนเฟรมผ้าใบ หรือ paint บนแผ่นดิสครับ
Look so nervous at the party. People meeting fortune tell written on again it rock. Sweet highway reminds me what I really want. Only get but no. I tell you finally, I am your baby.
ผลประกอบการ
ยอดเยี่ยมค่ะ
เฮ้ย น้องใส่เร็วมาก เป็นไงบ้างครับ
อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับตลาดหัวตะเข้นะครับ ก็พวกเราได้ทำกิจกรรมมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่นกำไรครับ
เจอกำไร
ไม่ลูกปัดนะครับ
ได้ เพ้นแผ่นดิสนะครับ หรือจะเป็นการวาดรูปนะครับ ขอไม่โชว์นะครับอายครับ ดูได้ใน IG คานิสอนนะครับ QANIXON ครับ
ไปดูใน IG Can I be your flower ครับ IG CANIBE
หรือใครชอบคนนี้นะครับ ก็ไปที่ IG อะไรครับ
ไม่บอก
นั่น โอเคไม่บอกนะครับ